เอาได้เลยครับ
เห็นมดไหม ทุกคนเห็นมดไหม
ตัวนี้ใช่ป่ะเนี่ย หรือไม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอยู่ท้ายสระ
มาไกลมาเร็วกว่าเขาเลยเนี่ยนะ
อืมเต็มไปหมดเลย มด
ภารกิจผลักดันช้าง ความท้าทายและอันตรายในยามค่ำคืน
โอ้เย็นจริงๆนะตรงเนี้ย เวลาขับผ่านเนี่ยตรงนี้ตรงนี้เย็น
นี่ถนนค่ะมีรถวิ่ง
ภารกิจผลักดันช้างเป็นงานที่หนักและก็อันตรายอย่างมาก โดยเฉพาะในช่วงเวลากลางคืนที่การมองเห็นมีข้อจำกัด และทุกอย่างรอบตัวล้วนปกคลุมด้วยความมืดมิด
เราจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> เจ้าหน้าที่ว่าหลังสระพี่รุธ
การเฝ้าระวังและการปฏิบัติงานในช่วงนี้จึงต้องพึ่งพาเทคโนโลยีเป็นหลัก และหนึ่งในอุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดก็คือ โดรนความร้อน โดรนความร้อน ดวงตาที่มองเห็นในความมืด เมื่อท้องฟ้าถูกปกคลุมด้วยความมืดของป่าและก็น้ำรอบด้าน ทีมเจ้าหน้าที่ไม่มีทางที่จะมองเห็นฝูงช้างได้ด้วยตาเปล่า
อยู่หลังสระอยู่หลังสระปู ประมาณหกสิบกว่า
ตอนนี้มันอยู่ใกล้หลังบ้านเขามากไหมพี่
นี่อยู่แค่ตรงนี้เนี่ยอยู่ตรง
มันอยู่แค่หลังสระ
โอ้ยสระใหญ่ลูกเนี้ยเหรอ
เออ
ใช่
ที่มันดูดน้ำอะนะ
ใช่
ใช่
เอ๊ะแล้วให้ออกมาสักไกลเลย จอดตรงนั้นลงนั้นแล้วเนี่ย
ไม่ใช่สระนี้ไม่ใช่สระนู้นนะ
สระนี้ข้างในเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยสระตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยกลางทางตรงศาลเนี่ย
เนี่ยสระนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ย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 ไม่ใช่สระลูกใหญ่ของนู้นนะสระนี้
ตรงศาลเนี่ยสระ สระที่มันดูดน้ำตรงนี้เปล่าหน้าแล้ง
ตัวเล็กเยอะค่ะ
เออมันดูดมันดูดทุกลูก
ตัวใหญ่ก็เยอะด้วย
เออ
โอ้ยเยอะเนี่ยเนี่ยนะ
ที่มันดูดน้ำมันเนี่ย
วันนี้รวมเต็มที่แล้ว
เออดูดลูกนี้มันก็ดูด
ที่ยังบังใบไม้แล้วเราไม่เห็น ก็เยอะค่ะเนี่ยเกาะเกาะต้นไม้อันนี้ก็ไม่มีเราก็ไม่เห็น ไอ้เกาะนี้ก็ไม่เห็นตัว
แนวโน้มจะข้าม
อ่ะ ตรงนี้ ข้ามน้ำ
ข้ามยัง
กำลังข้าม หรือลงไปกินน้ำก็ไม่รู้ นี่ค่ะ ที่มาเฝ้าอันนี้หลังสระ อันนี้คือถนนดำ อันนี้คือถนนดำ มีเจ้าหน้าที่กับอาสามาช่วย
ทีมเจ้าหน้าที่ไม่มีทางจะมองเห็นฝูงช้างได้ด้วยตาเปล่าเลย โดรนความร้อนจึงกลายเป็นเครื่องมือที่ตอบโจทย์อย่างมากในการปฏิบัติภารกิจช่วงกลางคืน โดยมันสามารถตรวจจับความร้อนจากร่างกายของช้างได้
ชุดนี้ลงน้ำอยู่
ทำให้เรามองเห็นเขาผ่านมอนิเตอร์ได้อย่างชัดเจน
กำลังหากินกันอยู่ค่ะ
แม้ว่าจะอยู่ในป่าทึบหรือบริเวณที่ยากต่อการเข้าถึง การที่โดรนสามารถบินได้สูงและก็ไร้เสียงทำให้สามารถเก็บข้อมูลโดยไม่รบกวนช้าง ซึ่งช่วยให้การวางแผนและการเคลื่อนย้ายมีความปลอดภัยมากขึ้น
คร่าวๆก็ประมาณ หกสิบ เจ้าหน้าที่กับอาสา
อยู่ใกล้ทางจัดเดี๋ยวออกทาง
<laughs>
เดี๋ยวมันก็ล้อมามานี่เนี่ย เดี๋ยวไอ้มันเป็นไรเดี๋ยวเจ๊มัน
มันเป็นโรคจิต
อยู่ใกล้ทางจัดเลย
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกเดี๋ยวจะข้ามแล้วบอก
ความท้าทายของภารกิจในพื้นที่เชื่อมต่อ ภารกิจผลักดันช้างมักเกิดขึ้นในพื้นที่เชื่อมต่อระหว่างป่ากับพื้นที่ทำกินของชาวบ้าน ซึ่งช้างมักจะเข้ามาหาอาหาร โดยเฉพาะเมื่อมีแหล่งน้ำและพืชผลทางเกษตรอยู่ใกล้เคียง ในเวลากลางคืน ฝูงช้างมักจะรวมโขลงและก็เคลื่อนไหวอย่างระมัดระวัง การใช้โดรนในช่วงเวลานี้จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะว่าการเข้าใกล้ฝูงช้างเป็นระยะประชิดไม่สามารถมองเห็นพวกเขาจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการทำงานอย่างมหาศาล
น้องแตงกวากับน้องฟักแฟง
น้องแตงกวาอยู่ในชุดนี้แหละค่ะ
แตงกวากับฟักแฟง
ยังไม่เห็นตัวเล็กตัวมันยังก็ตั้งแตงโมอีกตัวใช่ไหม
แตงโม
ส้มโอ
เขาปลูกถั่วพูผักบุ้งเสือตั้งหมดเนี่ย ที่ต้องปลูกแตงโมก่อน ค่อยตั้งชื่อว่าของ
มันก็หาเรื่องนะ แต่เดี๋ยวถ้าจะข้าม เอ่อจะรวมกันค่ะแล้วก็เหมือนก็จะชักแถว ถ้าข้ามปุ๊บอ่ะ ทุกตัวจะไปรวมกันเข้าแถว
จริงแล้วเราขับรถไปจอดตรงนี้ก็
แต่เจ้าที่เราเราฝั่งนู้นชุดนึงละ
การตัดสินใจใช้ข้อมูลจากโดรน ภาพจากโดรนความร้อนทำให้เจ้าหน้าที่สามารถประเมินสถานการณ์ได้อย่างแม่นยำ
มันโวยวายอะไรกันวะ ขยับละพวกนั้นส่งเสียง
เช่น ระยะห่างระหว่างฝูงช้างกับชาวบ้าน และเส้นทางที่ช้างจะเดินไปต่อ
อะ
ซึ่งช่วยให้ทีมสามารถวางแผนและก็ผลักดันช้างให้กลับเข้าป่าได้อย่างปลอดภัย โดยไม่สร้างความตื่นตระหนกให้กับฝูงช้าง
ช้างเดินกลับไปแล้ว
เป็นแถวเลย เริ่มรวมแล้วเดินกลับนะ ไม่ขึ้นหรอกพี่มองว่าไม่ขึ้นหรอก
ไปไหนท่านวะ มีไปทางซ้ายครับ
ในคืนนี้พบช้างโขลงใหญ่จำนวนกว่า หกสิบ ตัว กำลังรวมโขลงและกำลังออกเดินทางเพื่อหากินตามเส้นทางที่เขาจะเดินไป
ใช่ใช่ช้างกำลังชักแถวไปป่ามันตี
เข้าแถวแล้วเข้าแถวแล้วเข้าแถวแล้ว
ว่าไงหัวหน้า ซ้ายออกไปทางที่แรกที่ส่งไปเข้าไปที่แรก ได้ได้ผมรออยู่เอาละ
มันกระจายกันนะ
เดินช้าๆ
ชุดนู้นกระจายกันนะ
อืม
หัวหน้า
ครับ
ช้างมันมีชุดใหญ่ไปแล้วมี กระจายอีกนะ
ที่ไม่ไปก็มีนะ
โอ้นู่นมีแต่ไซส์ใหญ่
ไม่ไปก็มีนะ
จะเห็นได้ชัดว่าโดรนสำคัญกับทีมงานขนาดไหน เรารู้พิกัดเขา
เอาทางนู้นจุดอะไรวะ
เรารู้เส้นทางเดินของเขา เรารู้ว่ามีช้างแยกตัวไม่ติดตามโขง และก็เป้าหมายเขาจะไปทางไหนต่อ หลังจากนี้ไปก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่และจิตอาสาในพื้นที่นะครับ ในการกระจายกำลังกันออกไปเฝ้าตามพื้นที่เส้นทางที่ช้างเดิน
มันมีไปทางขวาตัวหนึ่งครับ
เดี๋ยวผมไปอุ้มให้ขอ
ไป
ทางขวามาทางผมใช่ไหม
ผู้รีบคนเดียวพอ
อ่าใช่ที่ผมส่องไฟอยู่เนี่ย สองแปดครับรับทราบ
โอ้ยกระต๊อบคนแก่เขาด้วยเว้ย
ไปนู่นเหรอ
มาสาม
สอง
มีคนอยู่กระต๊อบเปล่า
คนแล้วเป็นไงบ้าง
ช้างกำลังมุ่งหน้าไปกระต๊อบ
หลังกระต๊อบอ่ะ
อาสาบีได้ยินไหม อาสาบี
หลังกระต๊อบหลังกระต๊อบ อันนี้อันนี้คือกระต๊อบ
ชุดใหญ่กำลังไปกระต๊อบใกล้จะถึงแล้ว
มีคนแก่อยู่ค่ะ มีคนอยู่ตรงนั้นปะ
มีชุดเราอยู่ในกระต๊อบ
กับคนแก่เหรอ
ใช่ สองครับ
อ่ากระต๊อบหลังไหน
หลังเอ๊หลังแปลงผักเอ๊
ตรงแปลงผักตะเอี้ยนายศ
แตก แตก กระจายตัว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 ก็มี
กระต๊อบตรงที่เขาปลูกผักอ่ะ
จะมีสามล้อจอดอยู่คันน่ะนายศอยู่
ใช่ไหม
อันนั้นก็
ป่ะ
ขอบคุณทุกๆการดูแล เพราะป่าคือบ้านของสัตว์ป่าที่เราทุกคนช่วยกันดูแล ขอบคุณครับ
ยืนรวมกลุ่ม
เจมีดูตัวเล็กสองตัวได้เสือเราคนละตัวบินดูบ้านไหนมีสาวเว้ย
เขาไว้บินดูช้าง นายศจากกุมารสาม
สอง
เจอไหมครับ
ยังไม่ขาดตัวเลย
ตอนเนี้ยมันยืนกันเป็นกลุ่มอยู่
หลังกระต๊อบอ่ะ
ช่วยเดินระวังด้วยครับมันมีตัวใหญ่แยกกันไปเยอะ
เอออีกชุดหนึ่งริมคลอง นี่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  นี่นี่นี่
ไปทางไฟนั่นแหละไปเดินหน้าไปทางไฟนั่นแหละ
แล้วก็มีแตกข้ามคลองแล้วตัวหนึ่ง โอ้พร้อมข้ามจะข้ามนี่ว่ามี ชุดหนึ่งจะข้าม
ข้ามคลอง
มันข้ามคลองมาแล้วเดี๋ยวมันจะไปข้ามถ้ามันตีซ้ายมันจะข้ามอีกคลองหนึ่ง ไปถนนนะไปที่ถนนนะ เห็นไหมชุดนี้ชุดนี้คือที่ไม่ไป เดี๋ยวพี่ไปดูไอ้ชุดหลังกระต๊อบให้เขาก่อน มีคนแก่อยู่ค่ะ
ทางเข่าหนีบ้าน